ต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube ของลาบหมู สตูดิโอนะครับ ช่องคลิปนี้ทำขึ้นสำหรับคนตาบอดนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปโหลดไฟล์ขึ้น Google Drive กันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ
กลับหน้าแรก Launcher ซาส
ให้เราไปที่ตัวจัดการไฟล์บวกนะครับ อ่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ไปโหลด เจ้าตัวจัดการไฟล์บวกมานะครับ เข้าไปในกุนอ่า Google Play Store นะครับ แล้วก็ไปที่พิมพ์คำว่าตัวจัดการไฟล์บวกนะครับ เพราะว่า
Messenger
ถ้าเป็นในส่วนของตัวจัดการไฟล์อื่นๆในโทรศัพท์เนี่ยอาจจะ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆใช้ในส่วนของตัวจัดการไฟล์บวกดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะตรงกันนะครับ โอเคครับ ให้เราไปที่ตัวจัดการไฟล์บวกนะครับ
ไลน์ทำเฮลสโตม็อบคาไอดีตัวจัดการห้องสุดตัวจัดการไฟล์บวก
นี่ครับ แตะเข้าไปเลย
ตัวจัดการไฟล์บวก
ครับ ผมก็จะไปหาไฟล์ที่ผมจะอัปโหลดขึ้น Google Drive นะครับ ไปที่ที่จัดเก็บนะครับ
การวิเคราะห์ดาวน์โหลดที่จะเก็บ เปิดเมนู Navigation เรอ
ครับ ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นไฟล์เสียงของ Vocalizer เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ
Android สาม เลือก ดาวน์โหลดศูนย์เลือก Movies สอง เลือก Vocalizer สอง สองรายการ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด
<coughs> นี่ครับ ผมเจอไฟล์แล้ว เราก็จะแตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับ
เลือกไว้หนึ่งรายการ
จากนั้นให้เราปัดไปหาคำว่า มากกว่านะครับ
เลือกโวคับเลือกคัดลอกย้ายตั้งชื่อใหม่ ลบ ตั้งย้าย
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับ ผมขอลบ
กลับ
อันนี้ออกนะครับ ลืม
Android สามรัเลือกดาวเลือกเลือก Vocalist เลือก Vocal เลือก Vocal เลือก เลือก ลบ มากกว่า ลบ โฟลเดอร์ เลือกแล้ว ยกเลิก ตกลงกำลังลบตัวจัดการไฟล์บวก
โอเคครับ เมื่อกี้นี้ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวไปที่ อ่าผมก็จะไปที่ Vocalizer เอ็กซ์ สอง ที่ผมมีอยู่นะครับ
ดาวน์โหลด Movies สอง Vocalizer สอง สองรายการ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด
อ่าแตะสองครั้งครั้งที่สองครั้งไว้นะครับ แบบนี้นะครับ
เลือกไว้หนึ่งรายการ
แล้วจากนั้นให้เราไปหาคำว่ามากกว่านะครับ
ตั้งชื่อใหม่ ลบ มากกว่า
นี่นะครับ มากกว่าให้เราแตะเข้าไปตรงคำว่ามากกว่าเลยนะครับ
หน้าต่างป๊อปอัพ
จากนั้น เราไปหาคำว่า
บีบอัด คุณสมบัติ การตั้งค่า คุณบีบอัด เพิ่มบุกบีบอัด บีบอัด
อ่าไปหาคำว่าบีบอัดนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ เจอคำว่าบีบอัดแล้วก็เคาะเข้าไปเลย
บีบอัด กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยถ่าย
อ่าตรงนี้นะครับเราก็จะ มันก็จะให้เราเนี่ย เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย แต่สำหรับผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็กด
จุดสิบยกเลิก ตกลง
กดตกลงไปเลยนะครับ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว กำลังบีบอัด
นี่นะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องบีบอัดก่อนนะครับ เราถึงจะอัปโหลดขึ้นในส่วนของ Google Drive ได้นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้บีบอัดไฟล์นะครับ
กำลังบีบอัด
รอสักครู่นะครับ
ยี่สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์
เพราะว่า Vocalizer เอ็กซ์ สอง ที่ผมมีอยู่เนี่ย ไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณ สี่ร้อย กว่าเมตรเลย ถ้าไฟล์อ่าไฟล์เสียงมันใหญ่มากๆเนี่ยนะครับ มันก็จะโหลดช้านะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมวิดีโอของผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับผมด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับเป็นช่องใหม่นะครับ แต่ว่าใช้ชื่อเดิมนะครับ
กำลังบีบอัด ห้าสิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์
อ่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ใช้ชื่อเดิมครับ แต่ว่าเป็นช่องสร้างขึ้นใหม่นะครับ
กำลัง หกสิบแปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์
อาจจะรอนิดหนึ่งนะครับ
กำลังบีบอัด แปดสิบสองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ มันจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าไฟล์มีขนาดใหญ่ก็จะใช้เวลามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนอัปโหลดขึ้น Google Drive ก็จะต้องใช้เวลาอีกเหมือนกันนะครับ
วิเสียงหนึ่งรายการวันที่ ยี่สิบสามพฤษวิเคราะห์
อ่า อันนี้คือบีบอัดเสร็จแล้วนะครับ
Android สาม เลือก ดาวน์โหลดสุดเลือก Movies สอง เลือก Vocalizer สอง สองรายการเลือก Vocalizer สอง สิบ ห้าร้อยเมกะไบต์วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า
นี่ครับ ถ้าเกิดไฟล์ไหนที่เรา บีบอัดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็น .zip นะครับ ให้จำง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราอัปโหลด อ่า ถ้าเราบีบอัดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอา .zip เนี่ยนะครับ เนี่ย
Vocalizer สอง สิบ ห้าร้อยเมกะไบต์วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า
อ่า เราก็จะเอา Vocalizer เอ็กซ์ สอง .zip เนี่ยนะครับ ไปอัปโหลดนะครับ อย่าสับสนระหว่าง Vocalizer X ที่เราย้ายมาในเครื่องกับ Vocalizer ที่เราบีบอัดนะครับ มัน มัน มันแยกออกจากกันนะครับ
Vocalizer สอง สิบ ห้าร้อยเมกะไบต์วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า
นี่ให้เราเอาในส่วนของ Vocalizer เอ็กซ์ สอง .zip เนี่ยนะครับ อ่ะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมครับ เจอแล้วก็แตะสองครั้ง ครั้งที่สองครั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ
เลือกไว้หนึ่งรายการ
จากนั้นก็ไปหาคำว่ามากกว่านะครับ
ลบ มากกว่า
อ่า เหมือนเดิมครับ
หน้าต่างป๊อปอัพ
จากนั้นให้เราเลื่อนไปหาคำว่าแบ่งปันนะครับ จากที่เมื่อกี้นี้มันจะมีคำว่าบีบอัด แต่หลังจากเราบีบอัดไฟล์แล้วมันจะมีคำว่าแบ่งปันขึ้นมาแทนนะครับ
เพิ่ม bookmark แยกไฟล์ เปิดด้วย แยก เพิ่ม bookmark แบ่งปัน
อ่า นี่ครับ แบ่งปันนะครับ
แบ่งปัน
ให้เราแตะเข้าไปคำว่าแบ่งปันเลยนะครับ
ตรวจจัดการไฟล์บวก แชร์
อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เราแชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนให้ใครก็ได้นะครับ แต่เราจะ เป้าหมายของเราคือ Google Drive นะครับ เราก็ไปหา Google Drive เนาะนะครับ
Bluetooth Messenger Gmail Quick Share Line Drive ตรวจจัด Drive
อ่า นี่นะครับ
Drive
นี่ เจอ Google Drive แล้วก็แตะเข้าไปเลยนะครับ
Drive บันทึกไปที่ไดรฟ์
อ่า
บันทึก
ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ปัดไปหาคำว่าบันทึกได้เลยนะครับ
กำลังเตรียมอัปโหลดไฟล์หนึ่งรายการ
นี่แหละครับ มันก็จะช้าตรงนี้แหละนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าถ้าขนาดไฟล์เรามันใหญ่มากๆเนี่ย การใช้เวลาอัปโหลดก็จะนานขึ้นนะครับ
กำลังเตรียมอัปโหลดไฟล์หนึ่งรายการหน้าต่างกำลังเตรียมอัปโหลดไฟล์หนึ่งรายการ ตัวจัดการไฟล์บวกกำลังอัปโหลดหนึ่งไฟล์ของคุณไปที่ไดรฟ์ของฉันไดรฟ์
นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังอัปโหลดไฟล์ของเราไปยัง Google Drive นะครับ
หน้าต่างแจ้ง ยุบแล้วกำลังอัปโหลด บี ที เอ็น ปิดเสียงขยับปิด บี ที ขยาย ยุบแล้วขยายยุบขยาย ยุบ ปิด ขยายยุบขยาย เครื่องมือหยุด หยุดชั่วคราว
อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่า อ่า ต่อไปยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
ลอนเชอร์ซาส
ครับ หลังจากที่เราอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ อัปโหลดขึ้น Google Drive เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ อ่า มาดูกันนะครับ ไฟล์ที่เราอัปโหลดจะไปอยู่ที่ Google Drive นะครับ ก็ไปดูที่ Google Drive กันเลยนะครับ
โฮมสเพลย์สโตร์ โฟลเดอร์กู Google กู Gmail Drive
อ่า เข้าเข้ามาใน Google Drive เนาะนะครับ
Drive
เขาจะไปอยู่ในหน้าที่ชื่อว่า อ่า ไฟล์นั่นเอง หรือว่า Drive ของฉันนั่นเองนะครับ
รายการที่แชร์ เลือกแล้วไฟล์
อ่า นี่ครับ ผมมีการเลือกไว้แล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาดูนะครับว่าจะอยู่ไหมนะ
สร้างเลือกแล้วคอมพิวเตอร์จะเรียงดูแบบ Vocalize การ Vocalize เล็กสองสิบไฟล์สิบ Vocalize เล็กสองสิบ
นี่ครับ เห็นแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือไฟล์ที่เรา อ่า มี อ่า อัปโหลดขึ้น Google Drive มานะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับการ
กลับ Launcher
อ่า
กลับ Home screen หนึ่ง of สี่
นำไฟล์อัปโหลดขึ้น Google Drive นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
หน้าต่างแจ้งเตือน ปิดเสียงยุบและขยายเครื่องหยุดหยุดชั่วคราวหยุด